ออเดอร์น้ำพริกตาแดงแมงดาสามกิโลจ้า ยั่วๆแซ่บๆค่ะเป็นแต่แซ่บบ่สูหมู่เจ้า <laughs> ขอยยืนพัดจนเหงื่อแตก <laughs> สั่งเข้ามาได้นะคะทำกินตำขายค่ะ ตาแดงแมงดาแมงดาเป็นตัวๆนะคะ ผสมอยู่ในนี้มีแต่แมงดาด้วยค่ะ เขาหมอแค่แม่อยู่นี่หัวแมงดา <laughs> ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอัน อิหยังก่อนนรกแมงดาค่ะนรกแมงดาอีกสองกิโลค่ะอันนี้สองกิโลเลยค่ะโพดโพโรบินสันได้หลายแห้งโอ้ยราคาจังสอบถามเข้ามาด้วยค่ะมีการปรับราคาขึ้นนิดหน่อยค่ะช่วงนี้แมงดาแพงพริกหอมกระเทียมแพงหมดเลยปลาช่อนทะเลก็แพงนะคะสั่งเข้ามาได้จ้าอันนี้ก็แบ่งแพ็คใส่ถุงเลยด้วยค่ะเป็นถุงละหนึ่งกิโลเนาะค่ะนี่ก็สิเป็นซีลสุญญากาศเนาะค่ะ นี่ก็สิเป็นนี่ก็สิเป็นนรก แมงดา ปลาย่างส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ตาแดงแมงดาค่ะนี่ก็เป็นตาแดงแมงดา แล้วก็สิมีแพ็คละครึ่งโลน้ำค่ะตกไปตรงนี้สองแพ็คเนาะค่ะ วิธีทำนี่สิบ่ได้บอกเด้อค่ะสิบ่ได้บอกวิธีเฮ็ดวิธีทำเนาะลองไปหาเบิ่งสูตรใน YouTube เบิ่งเอาค่ะ แต่ละสูตรอันนี้ก็เป็นสูตรของของข่อยเนาะค่ะขออนุญาตบ่ได้บ่ได้บอกเด้อสำหรับสูตรน้ำพริกค่ะ อันนี้ก็เป็นกระทะที่เราผัดน้ำพริกแล้วค่ะตักน้ำพริกออกแล้วก็จะเหลือเศษๆก้นกระทะเนาะค่ะเดี๋ยวความเสียดายเนาะเฮ็ดก็เฮ็ดยากยากเด้อค่ะวัตถุดิบก็แพงๆ สิล้างทิ่มก็เสียดายบัดนี้ เสียวเขาลงไปผัดค่ะ <laughs> เสียวเขาลงไปผัดในน้ำพริกเด้อค่ะ พอดีละ เฮ็ดน้ำพริกเรียบร้อยยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงเด้อค่ะ เฮ็ดง่ายๆเอาข้าวสวยลงไป ผัดคลุกกับน้ำพริกก้นกระทะนี่แหละค่ะ ก็บ่ต้องปรุงหยังเพิ่มเด้อค่ะ ว่าน้ำพริกเพิ่นก็ เผ็ดเค็มนัวแล้ว มีไผเคยเฮ็ดคือข่อยบ่ค่ะ กับน้ำพริกกะปิอย่างหนึ่งเด้อค่ะตำน้ำพริกกะปิเราตักออกใส่ถ้วยแล้วมีเศษน้ำพริกเหลือก้นก้นครกเนาะ ข่อยก็เอาเขาลงไปคลุกก้นครกค่ะ เฮ็ดง่ายๆจังซี่เลย <laughs> เรียบร้อยแล้ว กินแต่กับน้ำพริกอย่างเดียวก็สิปวดท้องเนาะค่ะขยี้ไข่ลงไปน้ำค่ะ นี่ เราก็เอาไข่มาขยี้ใส่น้ำมันจังซี่แล้วค่ะ เฮ็ดโป๊ข้าวเนาะเฮ็ดโป๊ข้าวผัดน้ำพริกเฮา อืม ก็เอาไข่ที่เฮาขยี้เนาะค่ะ โปะบนข้าวผัดน้ำพริกเฮาค่ะ แค่นี้ก็แซ่บแล้วค่ะง่ายๆค่ะบ่มีหยังยุ่งยากนี่มื้อนี้กินกับผักกาดขาวค่ะแล้วก็มีเนื้อแห้งอยู่หน่อยนึงค่ะอันนี้ก็เป็นนรกแมงดาเด้อค่ะ ก็มาโรย บนข้าวผัดน้ำพริกเฮาบีบมะนาวลงไปจักหน่อยอู้สุดยอดแล้วค่ะ สุดยอดทั้งความแซ่บหิวๆค่ะบ่ต้องไปถามหาเมนูหรูหราเลย ข้าวผัดน้ำพริกก้นกระทะค่ะ กินกับไข่ขยี้ค่ะ เนื้อแห้งแล้วก็ผักกาดขาว มาค่ะ มาแซ่บๆนำกันค่ะ มื้อเมื่อยๆค่ะ มื้อเมื่อยๆ มื้อฟ้าวๆเด้อค่ะ มื้อร้อนๆ แค่นี้ก็แซ่บแล้วค่ะ ขอให้ท้องอิ่มเข้าไว้ก่อนเนาะค่ะ เรื่องอื่นจั่งว่ากันทีหลัง สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ